และขอต้อนรับทุกท่านค่ะ อย่างเป็นทางการเข้าสู่งาน Unlocking a Smart Childhood imoo Watch Phone ซี เซเว่น New Product Launch หรือการเปิดตัวนาฬิกาโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดที่เด็กๆรอบโลกรอคอยค่ะ วันนี้ imoo มาพร้อมกับสินค้ารุ่นใหม่ที่ทันสมัยและตอบโจทย์ทั้งเด็กและผู้ปกครองมากกว่าเดิมค่ะ เป็นทางเลือกที่ดียิ่งขึ้นสำหรับการสื่อสารของเด็กๆ ด้วย imoo ซี เซเว่น นาฬิกาโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุด
我们 imoo 在泰国已经经历了八年的时间。
imoo เข้ามาอยู่ในประเทศไทย แปด ปีแล้วครับ
虽然目前 imoo 已经是儿童智能手表这个行业的第一品牌，
แม้ว่าในปัจจุบันเนี่ย imoo จะเป็นแบรนด์นาฬิกาสำหรับเด็กอันดับหนึ่ง
但是我认为我们 imoo 还有很大的发展空间。
แต่ผมก็ยังเชื่อครับว่าเรานั้นยังมีพื้นที่ที่จะพัฒนาและเติบโตก้าวหน้าไปได้อีกมาก
我们在泰国三到十二岁的孩子有六百多万。
จริงๆแล้วที่ประเทศไทยเนี่ยประชากรเด็กที่อายุ สามถึงสิบเอ็ด ปีมีมากถึง หก ล้านคน
我们非常的坚信，儿童电话手表就像手机对于成人一样，将在我们生活中发挥着重要的角色。
และเราก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งเลยว่าการที่เด็กๆได้มีนาฬิกาโทรศัพท์นั้นก็สำคัญมากเท่ากับการที่ผู้ใหญ่เรามีโทรศัพท์มือถือติดตัวเลยล่ะ
我们儿童手表也会成为儿童中的必需品。
ดังนั้นนาฬิกาโทรศัพท์ก็จะกลายมาเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเด็กๆเช่นกัน
是的，我我们为什么有这样的自信？因为我们看到了 imoo 用户对产品的热爱。
ถามว่าทำไมเราถึงมั่นใจมากขนาดนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าเราได้เห็นถึงความรักความชื่นชอบของเด็กๆที่มีต่อสินค้าของเรา
หลังจากที่เรานะคะได้ทำการพัฒนาผลิตภัณฑ์มานานมากกว่า สิบ ปีนะคะ นาฬิกาอัจฉริยะสำหรับเด็กได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเด็กๆทั่วโลกมากขึ้น นาฬิกา imoo นะคะสำหรับเด็กๆแล้วนะคะ ก็เปรียบเสมือนโทรศัพท์มือถือของผู้ใหญ่ นอกจากฟังก์ชันการติดต่อสื่อสาร โทรเข้าโทรออก หรือว่าการระบุตำแหน่งแล้วนะคะ เรายังได้พัฒนาซอฟต์แวร์ที่นำเข้ามาผสมผสานกับแอปพลิเคชัน imoo ของเรานะคะ เพื่อพัฒนาฟังก์ชันต่างๆ และเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเด็กๆมากขึ้นค่ะ อย่างเช่นฟังก์ชันการโทรเข้าโทรออกการระบุตำแหน่งนะคะ และฟังก์ชันการชำระเงินในปัจจุบันนะคะ เด็กๆในประเทศจีนนะคะ สามารถใช้นาฬิกา imoo เพียงเครื่องเดียวชำระค่าโดยสารรถไฟฟ้าใต้ดินได้ นับว่าเป็นความสะดวกที่มากขึ้นเลยค่ะ ทีมวิศวกรของเรานะคะ ได้แสดงออกถึงความรักที่พ่อแม่มีต่อลูกๆนะคะ ผ่านผลิตภัณฑ์แต่ละรุ่นแต่ละฟังก์ชัน ในปัจจุบันนะคะที่เทคโนโลยีและ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทไปทั่วโลกสำหรับเทคโนโลยีเหล่านี้นะคะ อาจจะดูมาช้าในสังคมของเด็กเมื่อเทียบกับสังคมของผู้ใหญ่ แต่เรานะคะมองว่านี่แหละค่ะ คือโอกาสและเป็นภารกิจสำคัญของเราที่จะพัฒนาเทคโนโลยีนี้นะคะ โดย imoo ของเรานะคะ มีวิสัยทัศน์ว่าจะนำเทคโนโลยีอัจฉริยะเหล่านี้นะคะ เข้ามาเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ของเด็กๆทั่วโลกค่ะ
นอกเหนือจากการให้ความสำคัญต่อด้านการสื่อสารและความปลอดภัยแล้ว ในตัว imoo Z เจ็ด ของเราค่ะ ยังให้ความสำคัญต่อสุขภาพร่างกายของน้องๆอีกด้วย เราใช้ประโยชน์จากการสวมใส่บนข้อมือค่ะ โดยการเพิ่มฟังก์ชันเซนเซอร์ พี พี จี เข้าไปในนาฬิกาจึงทำให้นาฬิกา imoo Z เจ็ด ของเราค่ะ สามารถตรวจสอบสภาวะร่างกายเบื้องต้นของน้องๆได้อย่างเรียลไทม์บนแอปพลิเคชันของคุณพ่อคุณแม่เลย นอกเหนือจากนั้นค่ะ เรายังมาพร้อมกับฟังก์ชัน Heart Rate และการเช็คออกซิเจนในเลือด ซึ่งจะทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถรับการแจ้งเตือนค่ะ เมื่ออัตราการเต้นของหัวใจน้องสูงผิดปกตินั่นเอง และนอกจากนั้นค่ะ imoo Z เจ็ด ของเรายังมาพร้อมระบบ เอ ไอ ที่ได้พัฒนาขึ้น จึงทำให้สามารถวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงสภาวะด้านอารมณ์และความรู้สึกของน้องๆได้อย่างแม่นยำ ซึ่งแสดงผลผ่านทางแอปพลิเคชันของบนมือถือคุณพ่อคุณแม่ ฟังก์ชันนี้ค่ะจึงเป็นตัวช่วยสำคัญทำให้คุณพ่อแม่ค่ะ สามารถรับรู้ความรู้สึกเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ของน้องน้องๆได้ แม้ว่าน้องๆเจอเหตุการณ์ใดๆมา ก็ไม่ว่าน้องจะ ได้บอกกล่าว หรือว่าไม่ได้บอกกล่าว คุณพ่อคุณแม่ก็จะสามารถที่จะเข้าให้คำปรึกษาให้กับน้องๆได้อย่างทันท่วงทีเช่นเดียวกันค่ะ และนอกเหนือจากนั้นเรายังมาพร้อมฟังก์ชันการออกกำลังกายค่ะ ดิฉันเชื่อว่าผู้ปกครองทุกท่านค่ะ มีความหวังเดียวกันเลย อยากจะให้น้องๆคุ้นชินกับการออกกำลังกาย เพราะทุกท่านค่ะ ทราบดีอยู่แล้วว่าการออกกำลังกายเป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้น้องๆได้เจริญเติบโตไปพร้อมสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ดังนั้นค่ะ imoo Z เจ็ด ของเราจึงมาพร้อมกับการรองรับฟังก์ชันการออกกำลังกายถึง สี่ รูปแบบค่ะ และใน imoo Z เจ็ด ค่ะยังสามารถรองรับดาวเทียมได้สูงสุดถึง ห้า ดวง จึงช่วยเพิ่มความสามารถในการรับสัญญาณดาวเทียมของนาฬิกาได้ดีมากขึ้นนั่นเอง นอกเหนือจากการระบุตำแหน่งปกติแล้ว เรายังมาพร้อมกับฟังก์ชันเช็คการระบุตำแหน่งย้อนหลังถึง สิบสี่ วันค่ะ ไม่ว่าน้องๆเดินทางไปไหน เราจะสามารถรับรู้ได้ตลอดเวลาผ่านตัวแอปพลิเคชันนั่นเอง
ค่ะก็ก็คิดว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ดีนะคะ ก็จริงๆแล้วแทนที่จะให้แบบเป็นโทรศัพท์มือถือให้กับลูกเนี่ย มันก็จะเป็นนาฬิกาที่ติดติดมือติดติดแขนลูกไว้ แล้วก็ มันจะไม่หายยกเว้นถ้าเขาถอดนะ แต่แต่ก็อย่างน้อยมันก็ตัดขั้นตอนนั้นไปสักหนึ่งระดับอะเนาะหนึ่งเลเวลว่าแบบอ่ะอย่างน้อยมันก็ติดกับมือลูก แล้วก็มันมีอะไรในนั้นที่ลูกแบบเรียนรู้ได้ทำให้เขามีสังคมได้ แล้วก็อ่ะ entertainment แบบเล่นเกมได้ แล้วก็ที่ที่สำคัญก็คือเรื่องความปลอดภัยของลูก คือเรารู้เลยสมมติเราอยู่บ้านแล้วเราลูกอะอยู่ที่โรงเรียน เราก็จะรู้ว่าอ่ะมันดู location ได้ว่านาฬิกาเนี้ยมันอยู่ที่ไหน ก็แสดงว่าลูกอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถเลือกเลือก contact ที่ลูกจะคุยได้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันสะดวกค่ะ ก็ต้องขอบคุณทาง imoo ด้วยนะคะที่ที่เอ่อทำเทคโนโลยีแบบนี้มาให้เด็กๆนะคะ ก็รู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตของลูกๆดีขึ้น แล้วก็ของคุณแม่ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณพ่อค่ะ